เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ตำนานแข้งทีมชาติไทย แสดงความคิดเห็นในช่อง YouTube แตงโมลงปิยพงษ์ยิง หลังทีมชาติไทยค่ะ แพ้ทีมชาติจอร์เจียศูนย์ประตูต่อ แปด ในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ว่า จากเกมแพ้จอร์เจีย ทีมไทยมีปัญหามากมายเหลือเกิน ซึ่งสภาพอากาศส่งผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปยุโรปเดินทางไกล ความเมื่อยล้ากล้ามเนื้อไปเจอสภาพอากาศเย็นเป็นปัญหาใหญ่ เสื้อผ้าก็ไม่ครบ พอเตรียมไม่ดีพอมันเป็นปัญหาส่วนรวม ส่วนการร่วมเล่นทุกคนอาจเจอกันวันเดียว ระบบทีมเวิร์กหายไป มาเจอการซ้อมยืดเส้นยืดสายแล้วก็แข่งเลย ซึ่งผลการแข่งขันอาจเหนือความคาดหมายมากมายค่ะ ถึงอย่างไรนั่นก็คือทีมชาติไทยของเราสำคัญคือมันเป็น A-Match FIFA Day จดจำทั่วโลกตลอดชีวิต จะบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ฟีฟ่าว่าจอร์เจียเคยยิงไทย แปด ประตูต่อศูนย์และสิ่งสำคัญต่อมา คือความน่าเชื่อถือองค์กร ถ้าต่อไปทีมชาติไทยจะไปยุโรปแบบนี้ไปแล้วอาจจะโดนดูถูกดูแคลนไหม อันนี้ไม่รวมถึงปัญหาส่วนตัวของนักบอลด้วย นักบอลไทยไปเล่นยุโรปเขาบอกทีมชาติคุณโดนมาศูนย์ประตูต่อแปดเขาจะรับนักบอลเราไปหรือไม่ ซึ่งองค์ปัจจัยมันเยอะมาก ถ้าถามว่าสามารถแก้ไขได้หรือไม่ แก้ไขได้ ถ้ามีการเตรียมตัวมา เจ็ดถึงแปด เดือน ผมคิดว่าในอนาคตเหตุการณ์แบบนี้คงไม่เกิด ถ้าทำความเข้าใจจัดลำดับความสำคัญ ถึงแม้ว่าผู้บริหารชุดไหนก็ตาม ถ้าให้ความสำคัญ ถูกต้อง รู้จักวัฒนธรรมวิถีของฟุตบอล รักฟุตบอลจริงจัง เดินหน้าเพื่อฟุตบอล ผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก สิ่งสำคัญเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว สำหรับผม ผมเป็นลูกผู้ชาย ต้องยอมรับผิดแล้วมาแก้ไขให้ดีขึ้น ก็สามารถที่จะทำได้ ซึ่งนักบอลไม่มีใครผิดแม้แต่คนเดียว ทุกคนเสียสละ ทุกคนทำดีที่สุดแล้ว ทุกอย่างสมบุกสมบันเหลือเกิน ทั้งร่างกายและจิตใจ ด้านพิธีกรร่วมอย่างลูกชาย แตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อน ถามถึงบทบาทของมาโน่โพกิ้งว่า อาจจะต้องมีปากมีเสียงในการยื่นคำขาดว่า อยากจะได้นักบอลคนไหนหรือไม่ พ่อตุ๊กระบุว่าการเป็นโค้ชต้องมีบทบาทสำคัญกับประธานเทคนิค โดยเฉพาะฟีฟ่าเดย์ เอแมท มาโน่ควรมีบทบาทออกสิทธิ์ออกเสียงต้องการนักบอลอย่างไร และชี้แจงด้วยเหตุผลจริงจัง ซึ่งตามวัฒนธรรมฟีฟ่าคือต้องได้นักบอลที่ดีที่สุด นอกจากอาการบาดเจ็บโค้ชต้องแข็งแกร่งด้วย โค้ชต้องได้รับการผลักดันจากสมาคม ประธานเทคนิค องค์กรต้องช่วยเหลือโค้ชและหานักเตะที่ดีสู่ทีม ได้ก่อนหน้านี้ค่ะพ่อตุ๊กเคยประกาศตัว ชิงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก่อนจะประกาศถอนตัวหลังจากมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำยืนยันว่าจะลงชิงตำแหน่งนี้ โดยมีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับบีทีปทุมยูไนเต็ดสนับสนุน ซึ่งวันนี้เดอะตุ๊กบอกว่าเสียดายที่รีบถอนตัว จนต้องตบปากตัวเอง เราต้องแก้ไขต่อไปในอนาคต เอาความผิดพลาดมาเป็นครู เสียดายรีบถอนตัวเร็วไปหน่อย เหตุการณ์แบบนี้คนฟุตบอลจะไม่ให้เกิดขึ้นหรอก ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวและการเดินทางค่ะ